แบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ผมนิ่งมา นานนะ ผ่านมาอะไรเงี้ย ผมนิ่งมา นานนะผมเลือกที่จะนิ่งมานานนะ ผมโพสผมเคยโพสแค่ครั้งเดียวแล้วผมก็ไม่ได้โพสอะไรอีกเลยเพราะผมรู้สึกว่าแบบชีวิตใครชีวิตมันอะไรเงี้ย ถึงแม้เรื่องบางเรื่องมันควรพูดนะแบบผมมาเก็บไว้ก็ไม่ใช่นะครับ เอาที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องที่เจมพูดไว้ในไลฟ์เมื่อวานว่าแบบว่า อืม ผม แบบว่ามีเงินมีอะไรมากมายมากกว่าเจมส์เนี่ยได้ไปเจอลูกที่ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยได้ไปหาในวันหาลูกในวันที่ลูกผมคลอดอะไรเงี้ยมัน เป็นเพราะว่าเจมส์ไปคุยกับผู้จัดการเพื่อให้ผู้จัดการหางานให้ผมอะไรเงี้ยให้ผมมีงานมีเงินสามสี่แสนไปหาลูกไปหาลูกไปเยี่ยมลูกอะไรเงี้ยไปวันที่ลูกคลอด เรื่องนั้นผมขอพูดนะตรงนี้เลยครับว่ามันไม่จริงเลย มันไม่ใช่ความจริงเลยเพราะว่า ผู้จัดการผมเขาไม่ได้มาหางานอะไรให้ผมมากเลยนอกเหนือจากงาน YB ผมไม่ได้มีงานอะไรนอกเหนือจากนั้น นอกจากจะมีคนติดต่อมาแล้วผมว่าให้เบอร์ของผมให้เบอร์ของผู้จัดการผมไปแล้วผู้จัดการผมไปคุยต่อให้ นั่นคืองานที่ผมได้จากผู้จัดการ แต่ในจุดที่เจมไปบอกว่าเขาไปคุยกับผู้จัดการเพื่อให้ผู้จัดการขายงานให้ผมจนผมมีเงินสามสี่สามไปต่างประเทศอันนั้นไม่จริงเลยครับเพราะการที่ผมมีเงินไปต่างประเทศมันเป็นเงินที่ผมเก็บมาจากการไปถ่ายแบบถ่ายโฆษณาจากหลายๆงานที่ผมไปรับมาเอง และอีกอย่างหนึ่งอีกบุคคลหนึ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยนะในชีวิตผมในรอบที่ผ่านมาครั้งนี้ก็คือภรรยาผมเมียผม เขาคือคนที่ไปทำงานมาหาเงินช่วยผมทั้งนั้นที่เมียผมตั้งท้องอยู่สี่เดือน ตั้งท้องลูกของผมอยู่สี่เดือนเมียผมไปทำงานร้านกาแฟอยู่ที่ต่างประเทศ เพื่อจะให้มีเงินเก็บ ออมเงิน ในวันที่ผมไม่มีงานอย่างเงี้ยในวันข้างหน้าหรืออะไรถ้า YB ไม่มีงานหรือคอนเสิร์ตมันไม่สามารถขายได้เพราะแบบ สถานการณ์ประเทศไทยตอนนี้มันคืองานมันไม่เปิดเลยมันไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีอะไรเลยเราจะได้มีเงินเก็บกัน ถ้าผมไม่มีเมียผมภรรยาผมเนี่ย เราก็ไม่ได้มีเงินเก็บในส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ เมียผมคือคนที่ช่วยหาเงินหางานให้ผม เขาเขาคืออีกคนหนึ่งที่แบบว่าช่วยเก็บเงินช่วยผมทุกอย่างช่วยเดินเรื่องวีซ่าผมทุกอย่างในฝั่งทางด้านโน้น ผู้จัดการผมไม่ได้ช่วยอะไรผมตรงนี้นะครับสิ่งเดียวที่ผู้จัดการช่วยผมก็คือ เขาช่วยบอกผมว่าลองไปคุยกับ เอ่อตมที่นี่ยังลองไปคุยกับกงสุลที่นี่ยัง ลองไปเดินเรื่องที่นี่ยัง ไม่ได้มีใครมาให้เงินผมนะครับ เอดีไม่ได้มีใครมาให้เงินผมแบบเพื่อให้ผมมีเงินไปต่างประเทศไม่ใช่ อันนี้คือประเด็นแรกนะ แล้วการที่แบบว่าเพื่อนมาบอกผมแบบว่า เอ่อ พูดเชิงเหมือนว่าผม มีเขาทำให้ผมมันเลยทำให้ผมมีเงินไปต่างประเทศมันมันไม่มันไม่ใช่ครับเพราะสิ่งที่ผมได้ยินมาจากเพื่อนผมคนอื่นๆในช่วงเวลาที่ผมอยู่ต่างประเทศมาตลอดเวลา คือผมได้ยินพอผมกลับมาไทยเนี่ยพอมันมีเรื่องที่แบบทะเลาะกันปุ๊บผมได้ไปไปได้ยินมาจากเพื่อนผมมาสิ่งที่เจมส์พูดถึงผมในตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศมันไม่ตรงกับสิ่งที่เจมส์พูดตอนอยู่ในไลฟ์เลย ตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศเจมส์พูดถึงผมด้วยการแบบว่าไอ้เหี้ยแบรนด์มันมีเงินได้ไงวะมันมีเงินไปอยู่ต่างประเทศได้ไงวะแค่แบบเอดีไม่ได้ช่วยมันมากกว่าตัวมันมากกว่ามันอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่จริงเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นเพื่อนผมอะ เวลาเห็นผมได้ดีได้ไปเจอลูกเจอครอบครัวได้อยู่ในวันที่ลูกผมคลอดอะไรเงี้ยคุณจะคุณควรจะยินดีไปกับผม ไม่ใช่มาพยายามพูดแบบว่าไอ้แบรนด์แม่งมีเงินไปมากกว่าได้ไงวะหรืออะไรมันไม่ใช่ครับ อันนี้คือเรื่องแรกนะ แต่ผมยังไม่ขอพูด detail ไปมากนะว่าผมก็ไม่ได้อยากมานั่งใส่ร้ายหรือพูดว่าใครหรืออะไรมัน มันเยอะ มันยาวอะไรเงี้ย ในกรณีที่แบบว่าเพื่อนบอกที่เจมส์พูดในไลฟ์ว่าแบบโทรหาผมตลอดอะไรเงี้ยมันก็ไม่จริงเพราะว่าที่ผมได้ call คุยกันมันมีแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็คือเราพิมพ์เรามีพิมพ์กันคุยกันบ้างใน ไอ จี อะไรเงี้ยพิมพ์ถามไถ่บ้างผมก็พิมพ์ถามไถ่เพื่อนเป็นไงบ้าง มันก็แบบผมเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมก็ให้กำลังใจกันไปแบบเป็นปกติเป็นเพื่อนกันเพราะผมไม่เคยคิดว่าใครไม่ใช่เพื่อนผมอยู่แล้ว แล้วแต่ที่ผมจะบอกก็คือส่วนมากที่มีการ call คุยกันจริงคือผมที่พยายาม call หาเพื่อน ผมจะมีกลุ่มแชทไว้คุยกัน กลุ่มแชทที่ไม่ได้กลุ่มแชท เอ ดี นะเป็นกลุ่มแชทเพื่อนผมอะไรเงี้ยเพื่อนที่ close friend กว่าที่เป็นเพื่อนสนิทกว่าอะไรเงี้ย ผมพยายามโทรหาเพื่อนตลอด แต่บางทีเพื่อนก็ไม่ได้บ่อยครั้งที่แบบว่าไม่ได้มีใครรับสายผมเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าบางคนมันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ย ถ้าคนที่ติดตามผมจริงๆนะก็จะรู้เลยว่าช่วงนั้นตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศผมไลฟ์สดบ่อยมากเลยใน ไอ จี เพราะผมไม่ได้ผมเบื่อไปผมไม่ได้คุยกับใครมันไม่มีเพื่อนอยู่นู่นเลยหรืออะไรเงี้ยผมก็เหงาผมก็เลยเลือกที่จะไลฟ์ถ้าเพื่อนผมคุยไม่ว่างคุยกับผมไม่มีใครว่าง call คุยกับผมผมก็เลือกที่จะไลฟ์สดเอา เพื่อจะคุยกับแฟนๆอะไรเงี้ย ก็นั่นคือสิ่งที่ผมทำแล้วนั่นก็คือความจริงและใครที่ติดตามผมก็จะรู้เลยว่าผมไลฟ์สดจริงๆและไลฟ์สดบ่อยมากจากผมที่เป็นคนที่ไม่ค่อยโพสต์รูปไม่ค่อยชอบโพสต์อะไรเลยไม่ค่อยชอบโพสต์ ไอ จี Story แม้คนจะแท็กมาผมก็ไม่ repost เลยอะไรเงี้ย ช่วงนั้นผมไลฟ์สดบ่อยมาก เพื่อนๆบอกว่าเข้ามาบ้างนะเวลาที่ผมไลฟ์สดเขาจะเข้ามาดูผมเนี่ยเพราะอยู่นู่นผมก็เติมพลังอะไร เพราะที่นู่นมันเสรีอะไรอยู่แล้วผมก็ชิลของผมเลยครับ และ ไปต่อที่เรื่องต่อไปที่เจมส์เขาไปพูดในไลฟ์สดของเขาว่า ว่าแบนพูดเหี้ย ผมมากเลยผมซื้อเสื้อให้ลูกแบนแต่แบนแบบปฏิเสธผมแบบมึงเก็บไว้ให้ลูกมึงอะไรเงี้ยไม่จริงเลยนะ ถ้ามันมีการที่เจมส์ซื้อเสื้อให้ผมจริงผมต้องมีรูปผมไปเลื่อนดูแชททุกอย่างมันไม่มีรูปนั้นไม่มีรูปอะไรพวกนั้นเลย ว่าเจมส์ซื้อเสื้อให้ผมและการที่สมมติถ้าเพื่อนซื้อมาให้แล้ว เพื่อนที่ผมเนี่ยนะจะไปปฏิเสธเพื่อนผมไม่เคยปฏิเสธใครเลยถ้าใครคิดจะคิดจะให้ผมอะไรเงี้ยผมรับหมด เพื่อนให้ของผมมาผมรับหมดถึง ถึงแม้ว่าสมมติของนั้นไม่ใช้ไม่ได้ผมก็จะรับ ผมไม่เคยปฏิเสธใคร ถึงไม่ได้ใช้ผมก็รับ ผมรู้สึกว่าเป็นน้ำใจที่เพื่อนให้มาผมรักษาน้ำใจคนทุกคนตลอด ซึ่งผมก็จะบอกเลยว่าตรงนั้นมันไม่จริงนะครับเรื่องนั้นไม่จริง เรื่องที่บอกว่าผมแบบไปพูดว่าไอ้มึงเก็บเสื้อให้ลูกมึงเหรอวะมันไม่จริงผมไม่เคยพูดที่อะไรเงี้ย แล้วใครที่จะไปเชื่อเจมาหรืออะไรแล้วมามองผมเนี่ยแล้วแต่นะว่าจะเชื่ออะไรยังไงผมไม่ได้มาบอกว่า ใครดีกว่ากันหรืออะไรเงี้ยแต่ผมแค่จะพูดตรงนี้ว่าผมไม่ได้พูด และผมก็พูดแค่ความจริงเดียวผมไม่ชอบแต่งเรื่องโกหกผมแต่งในเพลง แต่ผมไม่ชอบแต่งเรื่อง นะครับ รู้สึกกับผมว่าเขาไม่โอไม่โอเคกับออริเดย์อะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วดูเหมือนผมไม่เห็นด้วยอะไรกับเขาเลยอันนั้นก็ไม่จริงนะผมไม่ได้ไม่เห็นด้วยนะแม่แต่สิ่งที่ผมเป็นก็คือผมเป็นคนที่แบบว่าจะเชื่ออะไรจะเห็นอะไรจะยินดีกับอะไรผมต้องเห็นกับตาแล้วผมต้องรู้สึกตัวเองผมเป็นคนที่มีเหตุผลผมใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ คือบางทีสมัยก่อนผมอาจจะแบบเป็นคนอารมณ์ร้อนเลยแต่ยุคสมัยเนี้ยยุคตั้งแต่ผมเริ่มที่จะมีลูกเลยนะผมใช้เหตุผลมาตลอด ฟังอะไรผมจะใช้เหตุผลเหนืออารมณ์เพราะรู้สึกว่าเหตุผลมันสำคัญกว่า การที่จะมาอธิบายความรู้สึกว่าเนี่ยกูไม่โอเคกับอย่างงู้นอย่างนี้เลยเฮียแม่ง ไอ้ดีมองโบอ่ะแม่งไม่ให้งานเราไม่นู่นนี่อะไรเรามันไม่ใช่อ่ะ มัน มันไม่ถูกอ่ะเพราะผมรู้จักเพื่อนๆมาผมรู้ว่า ไม่มีใครมองผมโบไม่มีใครมอง YB โบเลย ทุกคนช่วยเหลือกันมาตลอดแล้วที่เจมบอกว่าทุกคนมองเหมือนเจมเป็นเหมือนแบบแค่ staff เหมือนอะไรเงี้ยแค่ sound en หรือ backstage อะไรมันไม่มันก็ไม่ใช่อะเพราะว่า เราอยู่ด้วยกันมา เอ ดี ทุกคนไม่ว่าจะใครหน้าที่อะไรก็ตามเวลาจบงานเสร็จเราไปคือเป็นเพื่อนกันตลอด ทำงานด้วยกันตอนจบงานแล้วก็ไปนั่ง นั่งชิลกันอยู่ที่ห้องสั่งข้าวจากร้านค้าหรืออะไรมานั่งพื้นกินด้วยกัน ลุยไปด้วยกันอดหลับอดนอนด้วยกัน เฮฮา อยู่ด้วยกันตลอดทุกคนเท่ากันหมดและทุกคนสนิทเท่ากันหมดสามารถคุณสามารถเดินไปคุยอะไรกับใครได้เพราะเราเหมือนครอบครัว เข้าใจนะครับ นี่คือที่ผมจะพูดมีเรื่องอะไรอีก มา เรื่องไปถ่ายรูปบู๊ ใช่ไหมที่เจมพูดเรื่องไปถ่ายรูปบู๊อะไรเงี้ยผมก็ผมมาพูดเลยแบบว่า ผมไม่ได้ไปอะไรวันนั้นผมก็คือผมไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วผมไม่อยากออกไปไหนเลย และการที่เจมบอกว่าเนี่ยชวนในกลุ่มอะไรนะมันไม่ได้ผมไม่เจมไม่ได้เป็นคนชวนผมเข้าใจปะ เพราะว่าผมแบบถ้าเจมชวนผมเจมจะเป็นคนขอคอมาของผมอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้มีการคอมาจากเจมแล้วคนที่ ชวนในแชทหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้คนที่ผมรู้จักผมก็เลยไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องจริงจังเพราะตอนที่เจมคุยกับผมมาบอกว่าเป็น feel แบบ production มันไม่ได้เป็นกลุ่มแก๊งอะไรใหม่อะไรเงี้ย แล้วไปที่ประเด็น สุดท้ายดีกว่าผมไม่อยากพูดเยอะเอาเรื่องที่มันไปบอกใน Facebook ไปบอกในไลฟ์สดว่าผมเป็นคนพูดหักกับมันเองว่าแบบผมไม่สนิทอะไรกับมันเป็นคนพูดบอกมันเองว่ามึงไม่เคยสนิทกับกูเลย ถ้าสมมติผมเป็นคนพูดคำนั้นจริงๆนะเว้ยทำไมผมไม่ได้เป็นคนที่โพสต์เฟซอะ เอาผมถามจริงทำไมผมไม่ได้เป็นคนที่โพสต์เฟซอะทำไมเจมเป็นคนโพสต์เฟซอะ วันนั้นผมว่ามัน วันนั้นผมว่ามันทะเลาะจริง แต่ผมจะบอกให้ตรงนี้เลยว่าผมว่ามันทะเลาะผมว่าเพื่อนผมทะเลาะกันมาเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งเพื่อนกันมาทะเลาะกันมันไม่มันเป็นเรื่องปกติเว้ยทั่วโลกแม่งเป็นเหมือนกันหมด แต่ทุกครั้งที่ผมทะเลาะผมไม่เคยมาโพสต์เฟซอะไรเลยแบบไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่เพื่อนกูมึงไม่เคยสนิทกับกูอะไรเงี้ยผมไม่เคยโพสอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมจะบอกเลยว่าเรื่องนั้นมันไม่จริงที่เจมไปพูดในไลฟ์ว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งแม่งเป็นคนพูดผมเองว่าแบบมึงไม่ใช่เพื่อนกูเลยมึงไม่เคยสนิทกับกูเลย ถ้าคุณถ้าใครที่มี Facebook ผมนะเข้าไปดูได้เลยรูปสมัยก่อนผมผมมีรูปที่ผมถ่ายคู่เพื่อนผมตลอดแล้วผมก็มีแคปชั่นให้เพื่อนผมตลอด ไม่ว่าจะเพจในเพจ YB ในเพจ Ngas อะไรเงี้ย ผมเป็นคนควบคุมหมดแล้วผมก็เป็นคนโพสต์ถึงเพื่อนผมตลอด เพจ YB ผมก็โพสต์ถึงเพื่อนผมตลอด เพราะฉะนั้นผมไม่เคยคิดว่าใครแม่งไม่สนิทกับผมผมสนิทกับทุกคนเท่ากันหมด ตอนนี้คนอาจจะแบบไอ้เหี้ยแบนพูดอยู่ฝั่งเดียวเลยอะไรผมแค่พูดในจุดของผมนะเข้าใจปะแต่เรื่องโพสที่ผมโพสแบบ the one and only หรืออะไรเงี้ย มันคือแคปชั่นปกติผมไม่ได้มานั่งพูดเหน็บแนมอะไรใครอยู่แล้ว the one and only ถ้าคุณเข้าใจความหมายแบบไม่มีความอคติกับผมเคยรู้เลยมันมีความหมายว่าอะไรหนึ่งเดียวไม่มีใครเหมือนหนึ่งเดียว ซึ่งผมแค่จะหมายถึงว่าผมไม่ใช่ Travis Scott ไม่ใช่ เอแซป ร็อกกี้หรือศิลปินเมืองนอกที่ทุกคนชอบพูดกัน ผมพยายามเป็นตัวตัวเองมาตลอดแล้วแม้กระทั่งผมโพสต์แคปชั่นนั้นมันยังมีคนไปเรียกผมว่า Travis Scott หรืออะไรก็ตามแหละ ซึ่งผมแค่พยายามพิสูจน์ตัวเองมาตลอดว่าผมไม่ใช่ใครอื่นอะไรเงี้ยถ้าบอกว่าจะบอกให้ทุกคนนะครับถ้าผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่สนใจ YB ไม่คิดถึงแก๊งอะไรอย่างเงี้ยทุกเพลงผมจะพูดถึง Young Bong ทำไมทุกเพลงผมจะ Young Motherfucking Bong YB จงเจริญผมจะพูดไปทำไร ถ้าผมไม่ได้คิดถึงเพื่อนหรือไม่ได้แคร์แก๊งตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมเห็นแก่เงินหรืออะไรก็ตามผมจะอยู่กับเพื่อนมาทำไมเป็นสิบปีถ้าผมไม่เคยสนิทกับใครผมคงไม่อยู่กับเพื่อนมาเป็นสิบปีแล้วครับผมจะพูดแค่นี้ครับ Peace.